สวัสดีครับ
ข้าวต้มมาจากบุญกฐิน
เมื่อ
ข้าวต้มผัดฮ้อนๆ
กำลังที่ รีวิวผัก พอดีเลย สวัสดีครับ พ่อใหญ่หัวแดงไม่แล้วครับผม มีย่ายเอาข้าวต้มมาให้ตะบุญกฐิน ข้าวต้มฮ้อนๆเลย
ต้มฮ้อนๆแซ่บๆ
เดี๋ยวมื้อนี้สิ อัปเดตผักอยู่บ้านยายภูกระดึง ครับผมเดี๋ยวติดตาม ชมเลยครับ ครับ อันนี้ก็ใช่ กำลังงามครับ
แล้วสุดท้ายครับบุ้งนี่แล้ว
ข้าวกำ
อัน
ต้นกล้าข้าวกำ
ผู้กองเพิ่นโยดใส่กระถางไม้เป็นแถวนะบัดนี้โยดที่เพิ่นโลกออกเสียดาย
ผู้กอง
เอาไปปลูกใส่กระคุ
ให้ย้ายมาด้วยครับ
เป็นว่าเสียดายต้นเขา
กำลังงาม
เอาไทยแมวเนี่ย
ทั่วฝักยาวทั่วข้าง
ไทยแมวนี่
มา เลื่อยไป เลื่อยเลื่อยไปเลื่อยไป
อย่า
ทั่ว
เนี่ย นอนมัน
ทั่วนี่ลงในถุงปลูกนะครับ ถุงปลูกที
เนี่ย
่ผสมดินไว้ ส่วนตัวนี้ก็เอามาแต่นี้ เอามาแต่ จุ่มแพให้ยาย ครับชุมชนสีขาวตัวหนึ่ง อันนี้แมว เต็มบ้านอยู่ครับ นี่โหระพาเอามาให้ โหระพาเอามาแต่ชุมแพอันนี้เป็นขิง ปรุงดินไว้ให้ยายเอามาปลูกเองเนาะครับบัดนี้
ง่ายง่าย
นี่ครับที่เด็ดพระเอกของสวนนี่ เอา
แต่ตั้งปึง
มาปลูกให้ตั้งแต่ เดือนไหนเดือนที่แล้ว ตั้งแต่ผสมดิน รอบแรกนะครับเอามาปลูกให้ มากอในสอง หน่วยสามหน่วยสี่หน่วย ครับงามนี่ครับกำลังงาม กำลังงาม ขนาด บุกเขียเทศ เอาย้ายเป็นวานหรอวะนี่ นี่ผักปัง ผักปังครับ เป็น ถุงปูนี่เป็นผักบุ้งครับ จากผักบุ้งจีนกลายเป็นผักบุ้งอัน
เย็นตาโฟ
ผักบุ้งเย็นตาโฟแล้ว รุ่นหน่อหน่วย
อยากสิเป็นหน่วยบ่บุญมีแต่งาม
หน่วยงามโพด
คุณน่ะยอดออกแตกออกว่าจ้า คือเอาดิน
ถือว่าดิน ผ่านอยู่นะครับ
ดินใบน้ำชาจ้ะ ผ่านอยู่ดินใบน้ำชา
ดินผ่านอยู่
ผักบุ้งก็งาม
สอบถามความรู้สึกคุณยายนะคุณยายรู้สึกยังไง
ได้เก็บกินทุกเมื่อ วันละยอดสองยอดได้กินเรื่อย ผักบุ้งก็เป็นหน่วยแล้วถั่วกำลังจะเป็นหน่วย ก็ใส่ได้อยู่ ใส่ได้
ดินผ่านบ่ดิน
ดินผ่าน
ดินผ่านบ่
ครั้งแรกบ่ผ่านมาครั้งสองผ่าน
แดงต่อไปเลยครับครับสวัสดีครับ